สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Before You รายการท่องเที่ยวและหาความรู้ก่อนที่คุณจะได้ไปสัมผัสเอง เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงทาง พีเอสไอ สารดีค่ะ และในสัปดาห์นี้ค่ะมิวก็มาอยู่ที่เมืองดอกคูณเสียงแคนนะคะ หรือว่าจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง แล้วเราค่ะก็จะมาเริ่มต้นทริปกันที่โฮงมูลมัง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่รวบรวมประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของจังหวัดขอนแก่นเอาไว้อย่างสมบูรณ์เลยค่ะ
โฮงมูลมัง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวตนของเมืองขอนแก่นได้เป็นอย่างดีค่ะ จะจัดแสดงอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารสาธารณะ 200 ปี ริมบึงแก่นนคร ใจกลางเมืองขอนแก่นค่ะ ซึ่งคำว่าโฮงก็มีความหมายว่าห้องโถง หรือว่าโรง หรือว่าหอที่มีขนาดใหญ่ ส่วนคำว่ามูลมัง หมายถึงทรัพย์สมบัติหรือว่ามรดกค่ะ โฮงมูลมังจึงมีความหมายรวมกันว่า ห้องที่เก็บรวบรวมทรัพย์สมบัติ ข้าวของที่สื่อถึงความเป็นมาแล้วก็เรื่องราวของเมืองขอนแก่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็ได้แบ่งส่วนจัดแสดงทั้งหมดออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันค่ะ ซึ่งในส่วนจัดแสดงนี้เราก็จะสามารถศึกษาถึงประวัติของเมืองขอนแก่น วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านได้นะคะ และในวันนี้ค่ะมิวและรายการ Before You ก็ได้รับเกียรติจากพี่แพทค่ะ ซึ่งเป็นนักวิชาการประชาสัมพันธ์ของโฮมมุนมังที่นี่นะคะ มาให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับส่วนจัดแสดงต่างๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้พี่แพทเล่ามาถึงแบบประวัติความเป็นมาของโฮงมูลมังให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อที่นี่นะครับคือวัตถุประสงค์หลักคือเราอยากให้คนในท้องถิ่นนะครับคนจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ค่ะ
รักบ้านเกิดของตัวเองคือเราก็เลยจัดตั้งพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นเพื่อให้คนขอนแก่นเนี่ยทราบที่มารากเหง้าประวัติศาสตร์
อืม ค่ะ อื
เมืองของตัวเองนะครับก็จะทำให้เกิดจิตสำนึกรักท้องถิ่นขึ้นครับผม
ม ค่ะ ก็คือหลักๆเลยเราก็จะเน้นให้ชาวขอนแก่นเนี่ยแวะมาเยี่ยมชมมาแบบรู้ถึงประวัติรากเหง้าที่มาของตัวเอง
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะที่แบบมาจากจังหวัดอื่นๆเนี่ยพอมาถึงที่นี่เนี่ยเขาจะได้แบบรับความรู้อะไรไปบ้างคะ
ก็จะได้ทราบนะครับทั้งประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองขอนแก่นนะครับว่าชื่อของชื่อจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นมายังไงแล้วก็ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมโบราณแล้วก็
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บุคคลสำคัญของจังหวัดขอนแก่นจะรวมอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับผม
อืม ค่ะ เราทราบมาว่าข้างในนี้จะมีเหมือนเป็นของเก่ามีวัตถุโบราณด้วยในที่นี่เนี่ยแบบรวบรวมมาจากที่ไหนบ้างคะเฉพาะในขอนแก่นเลยหรือเปล่า
อ๋อ ครับตรงนี้บอกไว้ก่อนว่าข้างในนี้จะเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องนะครับส่วนมากคือเราจะไปถามจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับจากวัด
ค่ะ ค่ะ อื ม
ที่แต่ก่อตั้งมานานตั้งแต่สมัยการตั้งเมืองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของเก่าเนี่ยจะรับบริจาคจากผู้ที่มาเที่ยวชมนะครับเขาก็จะมีโครงการเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่านะครับคือก็จะรับไว้นะครับแล้วก็จะนำมาจัดแสดงข้างในนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะก็คือจะมีทั้งของในขอนแก่นด้วยแล้วก็จากภายนอกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับ
โหน่าสนใจมากเลยค่ะอย่างนี้เดี๋ยวหมิวนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยก็คงอยากเข้าไปดูข้างในแล้วนะคะฟังเล่ามาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่แพทพาหมิวแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไปดูกันเลยนะคะ
ครับผมเชิญเลยครับ
อย่างที่เราทราบกันแล้วค่ะว่าภายในโฮมมุนมังจะมีการแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็น 5 ส่วน ในส่วนแรกก็จะมีชื่อว่าแนะนำเมืองขอนแก่น นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของชื่อเมืองขอนแก่น การขุดค้นซากโครงกระดูกไดโนเสาร์ ไซแอโมซอรัสอีสานเนนวิส ภูเวียงโนโนซอรัสซิรินฮอนเน่ โดยมีทั้งแผนผัง ภาพถ่าย และภาพจำลองผังเมืองขอนแก่นให้เราได้ศึกษากันด้วยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะครับเป็นโซนแนะนำเมืองขอนแก่นนะครับ
อืม
เราก็จะได้ทราบอันดับแรกเลยคือที่มาของชื่อจังหวัดขอนแก่นเขาจะเรียกตามชื่อพระธาตุขามแก่นหรือเปล่า
พระธาตุขามแก่นอืม
เพี้ยนเสียงมาเป็นจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบันหรือว่าจะเรียกเพราะว่าทางภาคอีสานหรือทางขอนแก่นเนี่ยมีขอนไม้เยอะ
ขอนแก่น
เขาก็เลยเรียกจังหวัดขอนแก่นแก่นภาษาอีสานภาษาไทยจะแปลว่ามีรวมกันอยู่เยอะขอนแก่นก็คือที่ที่มีขอนไม้เยอะ
อืม มีขอนไม้อยู่เยอะ
ครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตาเจ้าเมืองขอนแก่นสมัยก่อนนะครับจะเป็นรูปพระหัตถ์ซ้ายทรงพระขันพระหัตถ์ขวาทรงใบบอนนะครับทรงใบบอนแล้วทีนี้
ทรง
มีเรื่องเล่าบอกว่าเขาน่าจะตั้งมาว่าจังหวัดบอนแก่น
จังหวัดบอนแก่น
คือมีใบบอนเยอะนะครับ
อ๋อ
และทีนี้ทางขอนแก่นดูผิดนะครับว่าบอใบไม้ขอไข่มันใกล้เคียงกันก็เรียกเป็นจังหวัดขอนแก่นมาในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ อืม
มาที่โฮงมุนมังนะครับจะทราบคำตอบ
ค่ะแล้วคำตอบที่แท้จริงคืออะไรคะ
นะครับผม ต้องมาชมเองครับ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยนะคะต้องมาอุดเอาไว้ก่อน
ครับผมครับ จาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่2นะครับเป็นประวัติศาสตร์ชุมชนและวัฒนธรรมโบราณนะครับ
ค่ะ
มีประวัติศาสตร์มีประเพณีวัฒนธรรมที่เรายังสืบทอดทำกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อื
นะครับ
มก็คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำบอกเล่าแล้วก็
ก็ ครับ
ในอดีตด้วยแล้วก็ที่เห็นหลงเหลืออยู่ถึงปัจจุบัน
ครับครับก็จะเริ่มจากตั้งแต่ตรงนี้ครับคือจะเป็นประเพณีฮดสง
ค่ะ ประเพณีฮดสงแปลว่าอะไรคะ
นะครับ ก็ฮดนี้ภาษาอีสานนะครับภาษาไทยคือน่าจะ รดน้ำนะครับสรงน้ำพระประเพณีที่ใช้เลื่อนสมณศักดิ์ของพระสงฆ์สมัยก่อน
อ๋อ เรื่องสมัย ค่ะ
นะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีโบราณที่ยังสืบทอดกันอยู่นะครับก็จะมีเรื่องตั้งแต่เรื่องสงกรานต์ในอดีต
ค่ะ อันนี้สงกรานต์รดน้ำพระ
นะครับ แล้วก็เรื่องเฮือนอีสาน
เฮือนอีสาน
ครับบ้านอีสานสมัยก่อนนะครับว่าเป็นยังไงมีกี่ห้องอะไรเงี้ย
สมัยก่อน ปัจจุบันนี้ก็ยังแบบเขายังมีบ้านที่แบบหลงเหลือในสภาพนี้อยู่ไหมคะ
มีครับก็มีครับมีหลายบ้านที่ยังเป็นอย่างนี้
ส่วนจัดแสดงที่ 3 คือการตั้งเมืองนำเสนอเรื่องราวการตั้งถิ่นฐาน ภายในนี้ก็จะมีการจัดแสดงหลักฐานที่เป็นทั้งของจริง และก็ของที่จำลองขึ้นมาทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเรียนรู้ความเป็นมาผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายเจ้าเมืองในอดีต รวมถึงตราเจ้าเมืองที่ใช้ในราชการด้วยค่ะ
ขอนแก่นเนี่ยคือ อพยพมาจากกรุงศรีสัตนาคณหุต ตรงนี้คือประเทศลาวนะครับสมัยก่อนสมัย
ค่ะ
ตอนนั้นคือยังไม่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์
อื
นะครับ
ม
สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับท่านทรงยกทัพไปตีเมืองลาวนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอเมืองลาวเมืองไอ้ลาวแตกคนก็เลยอพยพเข้ามาอยู่ในไทย
ก็ได้ อพยพมา
นะครับก็เลยมาก่อตั้งบ้านเมืองอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงแต่ก่อนบึงแก่นนครเนี่ยเขาเรียกบึงบอน
บึงบอน
ครับเพราะมีต้นบอนเยอะ
อ๋อ
นะครับตามที่เล่ามาตอนส่วนแรกครับก็แล้วทีนี้พอก่อตั้งมาเสร็จปุ๊บ
บอนแก่น
ก็มีการตั้งเป็นเมืองนะครับพอตอนนั้นเจ้าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วขึ้นครองราชย์นะครับ
อืม
เป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
จุฬาโลก ค่ะก็คือเหมือนก็จะตั้งขึ้นมาช่วงพร้อมๆกับกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่ครับ เกือบพร้อมกันครับผม
อืม ค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
ต่อไปก็จะเข้าโซนที่ 4 แล้วนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นบ้านเมืองและวิถีชีวิตของชาวขอนแก่น
อันนี้คือจะเป็นในปัจจุบันนี้ป่ะคะหรือว่าในอดีต
ครับ ตรงนี้จะย้อนเวลากลับไปนะครับ ประมาณ100 กว่าปีก่อน
100 กว่าปีอืม
ครับ เราจะจำลองเหตุการณ์ไว้เลยนะครับ
ชอบร้านกาแฟแบบนี้จัง
<laughs> ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าของคนอีสานนะครับ มีขายหมากขายพลูขายกระเทียม
อืม อันนี้คือแบบเป็นร้านเหมือนแบบอยู่หน้าบ้านหรือว่าเป็นแบบเป็นตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อเป็นตลาด
อยู่เป็นตลาดครับตรงนี้เราจะจำลองตลาดสมัย100 กว่าปีก่อนนะครับ
อ๋อ
คือเราจะจำลองให้เห็นว่าขอนแก่นเนี่ยเจริญได้เพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาช่วยกันพัฒนาทางระบบเศรษฐกิจการค้าขายนะครับทำให้ขอนแก่นเจริญขึ้นมา
ค่ะ อื ม
ในส่วนจัดแสดงสุดท้ายชื่อว่าขอนแก่นวันนี้ ได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชาวขอนแก่นในปัจจุบัน ทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ที่ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมที่ยังสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
อื
นะครับ
มอ๋ออันนี้ตั้งตระหง่าน ธาตุไม้
ธาตุไม้
ธาตุไม้นี่คืออะไรคะ
ธาตุไม้ธาตุไม้นะครับจะเป็นที่เก็บกระดูกของคนตายสมัยก่อนก่อนที่จะนำออกไปทำบุญ
อื ม
นะครับ
ค่ะแล้วเขาเก็บกระดูกตรงไหนคะ
เนี่ยครับ จะมีช่องด้านหลังนะครับ
อือฮึ
แล้วปกติจะมีฝาปิดไว้นะครับ
มีฝาปิด
คือบางบ้านนี้ก็จะเก็บไว้นานหน่อยเป็นปี2ปี3ปีนะครับคือคนไทยอีสานเนี่ยคือเวลาทำบุญ
ค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยต้องมีเงินทั้งเงินทุนทรัพย์อะไรเงี้ยบางบ้านยังไม่มีหรือว่าต้องรอเลิกงามยามดีอะไรเงี้ยครับคือเขาจะเก็บไว้นานนะครับก็จะมี
อืม ค่ะ
การตั้งเป็นธาตุไม้สร้างเป็นธาตุไม้คือปัจจุบันนี้ คือส่วนมากจะเป็นปูน
อื
นะครับที่เห็นตามวัด
ม ที่จะเรียงเป็นแถวอยู่
ครับอยู่ตามกำแพงวัดนะครับ
ก็คืออันนี้ก็ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วยเพราะมีการแกะสลักสวยงาม
ครับอันนี้คือสื่อให้เห็นว่า
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยมีฐานะหน่อย
มีฐานะ
คือจะมี เงินจ้างช่างนะครับแกะสลัก
อ๋อมาแกะสลักลวดลาย
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้มาชมนิทรรศการทั้ง 5 ส่วนของโฮงมูลมังเรียบร้อยแล้ว เชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนนะคะ คงได้รับความรู้เกี่ยวกับเมืองขอนแก่นไปไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะ และในวันนี้ค่ะมิวก็ต้องขอขอบคุณพี่แพทด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมาต้อนรับมิวแล้วก็รายการ Before You พร้อมทั้งให้คำแนะนำเล่าเรื่องราวต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่านี่นะคะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวของเราในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อคอยติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Before You ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปทำความรู้จักกับเมืองขอนแก่นกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Wishing Tree Resort ค่ะ รีสอร์ทสุดหรูเลยค่ะ ที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศของการมาพักผ่อนที่เมืองขอนแก่นได้เป็นอย่างดีค่ะ
ด้วยบรรยากาศอันร่มรื่นริมแม่น้ำชี แม่น้ำสายสำคัญของชาวขอนแก่นและก็ชาวอีสาน นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติอันเงียบสงบ ที่ถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้และก็สายน้ำ สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนตั้งแต่แรกที่เข้ามาเห็นเลยค่ะ
นอกจากบรรยากาศอันร่มรื่นแล้วนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Wishing Tree Resort ก็คือห้องพักทุกห้องเนี่ยจะถูกออกแบบให้เห็นทัศนียภาพของแม่น้ำสระว่ายน้ำรวมถึงสวนได้จากระเบียงห้องพักส่วนตัวเลยค่ะ และสำหรับห้องพักแรกที่หมิวจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ก็คือห้อง Deluxe ค่ะ ที่นี่จะมีห้อง Deluxe ทั้งหมด 24 ห้อง แล้วแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ถัดมาก็คือห้อง Junior Suite ค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีทั้งหมด 12 ห้องค่ะ ซึ่งจุดเด่นก็คือจะอยู่บริเวณมุมของตัวอาคารค่ะทำให้มีระเบียงที่กว้างขวาง และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำชีได้อย่างสวยงามเลยค่ะ
ถัดจากห้อง Junior Suite ก็คือห้องพักแบบวิลล่า มีทั้งหมด 8 ห้อง พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และก็ระเบียงห้องพักส่วนตัว และห้องพักแบบสุดท้ายค่ะ คือห้องพักแบบพูลวิลล่า เป็นห้องพักสุดหรูค่ะ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก
จากการที่เราได้ไปเยี่ยมชมห้องพักในแบบต่างๆนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าการออกแบบและการตกแต่งเนี่ยจะมีการประยุกต์นำวัสดุท้องถิ่นมาใช้ด้วยค่ะ อย่างเช่นผ้าขาวม้านี่แหละค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของจังหวัดขอนแก่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
นอกจากความสวยงามของห้องพักที่โดดเด่นแล้วก็สร้างความประทับใจแล้วนะคะ ที่ Wishing Tree Resort ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็การให้บริการที่หลากหลายค่ะ อย่างเช่นชีวนาสปา เป็นสปาผ่อนคลายนะคะ ที่เหมาะสำหรับวันพักผ่อนแบบนี้เลยล่ะค่ะ
นอกจากการมาใช้บริการสปาแล้ว นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถเลือกทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นการทำสบู่สมุนไพร หรือการทำลูกประคบ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ความโดดเด่นของการให้บริการใน Wishing Tree Resort ถือว่าครบครันเลยค่ะ ครอบคลุมนักท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย เพราะว่านอกจากจะมีการให้บริการสปาแล้ว ก็ยังมีการให้บริการฟิตเนส ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง รวมถึงมีร้านอาหารด้วยค่ะ
และบริเวณนี้ก็คือบาร์และห้องอาหาร Wishing Tree ค่ะ มีสไตล์การตกแต่งที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่แบบในร่มแล้วก็แบบกลางแจ้งที่สามารถชมวิวของแม่น้ำชีได้ด้วยค่ะ ส่วนสไตล์ของอาหารนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบค่ะ ทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน รวมถึงอาหารนานาชาติด้วย อย่างอาหารที่วางอยู่ตรงหน้ามิวนะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเห็ดทอดนะคะ ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้า อย่างที่สองอันนี้จะเป็นเสือร้องไห้ค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือตำถั่วหมูกรอบ อย่างที่ 4 ก็คือต้มแซ่บซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็อย่างที่5เนี่ยจะเป็นพิซซ่ากระเพราหมูค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเย็นๆด้วยค่ะ อันนี้ก็คือ Virgin Blue Hawaii ค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่มิวจะมาลองชิมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มที่อย่างแรกเลยเป็นพิซซ่ากระเพราหมูค่ะ กลิ่นน่าทานมากค่ะคุณผู้ชม แป้งนี่กรอบเป็นสไตล์อิตาเลียนมากๆเลยล่ะค่ะแล้วก็รสชาติของพิซซ่านะคะแบบกลมกล่อมถูกปากของคนไทยเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูต่อไปค่ะอันนี้ก็คือต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ชิม รสชาตินะคะก็จะเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็ถูกใจนะคะเป็นสไตล์อาหารที่อร่อยมาก มาต่อกันที่ ตำถั่วหมูกรอบ รสชาตินี่บอกได้เลยค่ะว่าแซ่บมากนะคะแล้วนอกจากหมูจะกรอบแล้วถั่วก็กรอบด้วย อันนี้ก็คือเห็ดทอดค่ะซึ่งเห็ดที่ทอดก็คือเห็ดนางฟ้านะคะที่ทางรีสอร์ทปลูกเองด้วยค่ะสดมาก กรอบอร่อยเลยอะค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือเสือร้องไห้ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเทสกันค่ะว่ารสชาติของน้ำจิ้มจะเป็นยังไง แล้วก็รสชาติของน้ำจิ้มนะคะจัดจ้านมากๆเลยค่ะมีทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดนะคะพอทานกับเสือร้องไห้แล้วเขาบอกว่าเข้ากันสุดๆเลยล่ะค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
และตอนนี้เราก็มาต่อที่เมนูของหวานเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง จะมีข้าวเหนียวทั้งหมด3สีค่ะ ทั้งสีเขียว สีขาว แล้วก็สีม่วงด้วย ชิมสีนี้ก่อนดีกว่า ชื่นใจมากๆเลยค่ะ รสชาติของมะม่วงนะคะ ผสมกับข้าวเหนียวนี่กลมกล่อมมากเลยค่ะ หอมทั้งกลิ่นกะทินะคะ แล้วก็แบบมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ
ของหวานมาแล้วค่ะ
อันจานนี้เป็นอะไรคะ
จะเป็น Trio Mousse นะคะ
ทริโอมูดเป็นรสชาติอะไรบ้างคะ
ก็จะมีมะม่วงนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็ส้มนะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูได้นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะทริโอมูดนะคะจะเป็นมูส3รสค่ะรสส้มรสมะนาวแล้วก็รสมะม่วงเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่าค่ะ นอกจากจะจัดจานได้สวยงามแล้วนะคะรสชาติของมูสเนี่ยยังเข้ากันอย่างดีเลยค่ะทั้งรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะของทั้งส้มมะม่วงแล้วก็มะนาวเนี่ยถูกปากมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาตบท้ายด้วยเครื่องดื่มเย็นๆค่ะสำหรับ Virgin Blue Hawaii สดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ การได้มาพักผ่อนที่ Wishing Tree Resort นะคะทำให้หมิวได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็สัมผัสกับกลิ่นไอนะคะ ของความเป็นจังหวัดขอนแก่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และในวันนี้ค่ะหมิวและรายการ Before You ก็ขอขอบคุณ Wishing Tree Resort ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะ ที่มีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมรายการก็สามารถอีเมลมาได้ที่ beforeyou@psichannel.com นะคะ แล้วก็สามารถชมรายการย้อนหลังได้ค่ะทาง youtube.com/beforeyoutv ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเราทาง facebook.com/beforeyoutv ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงอยู่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น ยังไงก็ต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมท้ายรายการของเราในวันนี้อยากถามคุณผู้ชมว่า โฮงมูนมังมีการแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็นกี่ส่วน A 4 ส่วน B 5 ส่วน ทราบคำตอบแล้วส่ง SMS โดยพิมพ์ PSI เว้นวรรคแล้วส่งคำตอบว่า A หรือ B มาที่ 4520000 ลุ้นรับเสื้อยืดจาก PSI Channel 2 รางวัลไปได้เลยค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้
ต้นคูณ
เป็นต้นคูณครับ
คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา
เป็น ต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นด้วย
เป็นประจำจังหวัดด้วย
ทุกแห่งทุกหนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไปค้นไปหาสาระ
ครับผม คือจะบานช่วง สงกรานต์เดือนเมษายน นะครับถ้ามาช่วงเมษายนนี้จะเห็นดอกคูณบานสะพรั่งเลยครับทั่วทั้งเมืองคือเราจะมีการจัด
ดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
สงกรานต์นะครับ ดอกคูณเสียงแคนอย่าลืมมาเที่ยวครับเดือนเมษายน
เดือนเมษายนช่วงสงกรานต์
ครับครับผม